แฟนทั่วโลกสะเทือนใจ ซุปตาหนุ่มเผชิญความสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิต RM สมาชิกวง BTS ได้แชร์ข่าวการสูญเสีย น้องโมนี่ สุนัขอันเป็นที่รักของเขา เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม RM ได้ไลฟ์สดบน Weverse ในระหว่างการพูดคุยกับแฟนๆ ก็มีคนถามเขาเกี่ยวกับสุนัขของเขา น้องโมนี่ ซึ่ง RM เปิดใจว่า โมนี่ เดาว่าฉันไม่เคยบอกข่าวกับพวกคุณ โมนี่ข้ามสะพานสายรุ้งเมื่อ 2-3 เดือนก่อน โมนี่ไม่ค่อยได้ใช้เวลากับฉันมากนัก แต่สมาชิกในครอบครัวของฉันที่อาศัยอยู่กับโมนี่คือยังทำใจไม่ค่อยได้ โมนี่คือครอบครัวของเราจริงๆ ฉันซื้อภาพวาดที่ดูเหมือนโมนี่จากงานแสดงสินค้ามาแขวนไว้ที่ครัว ฉันจึงบอกลาครั้งสุดท้ายในงานศพ ในขณะเดียวกันน้องโมนี่หรือที่รู้จักกันในนามแรปมอนได้รับการแนะนำให้รู้จักกับเหล่าอาร์มี่ แฟนคลับ BTS เป็นครั้งแรกในปี 2013 ในฐานะสมาชิกครอบครัวคนใหม่ของ RM คำว่า สะพานสายรุ้ง คือถ้อยคำปลอบใจแด่ผู้ที่สูญเสียสัตว์เลี้ยงแสนรัก